มื้อนี้ครับพี่น้องอยู่ป่ากออำเภอชานุมานครับพี่น้อง
อ่าคนสวยคนหล่อของปวสนะฮะเรียนเชิญเลยโอ้มีแต่คนสวยคนหล่อเลยหมอ
นี่ครับ ภาพบรรยากาศล่าสุดครับพี่น้อง
เก้าสิบปียังหล่อเนี่ยโอ้ นี่ยิ่งหล่อเป็นพิเศษนะครับ
เป็นแถวอย่างเงี้ยเลยครับ
อยู่นี่เบิดพอวันที่สามสิบเอ็ดคนละ
นี่แหละคือภาพบรรยากาศล่าสุดครับพี่น้อง
โอ้ ครับครับขอบคุณมาก
ชุมชนเขาเจ้าก็มาท่าเข้าแถวอย่างยาวเลย
ทหารกล้านะครับก็มาเป็นเกียรติ ศักดิ์ศรีแก่น้องขอบคุณมากครับ
นี่ครับ ครับเขาเจ้ากำลังย่างเข้าไป เขาเจ้ารับ ตั้งแถวมาจากจากข้างนอกเลยครับพี่น้องจะคอยทยอย ต่อต่อแถวกันมา นี่แหละครับภาพบรรยากาศล่าสุดคนกำลัง เข้ามาท่าอยู่อำเภอปากกอ
เดินเลยนะครับเดินเลยไม่
ชานุมานครับพี่น้อง
ไหนว่าสวยไหนว่าหล่อต้องต้องสู้สู้สู้เดินเลยครับ นะฮะ ไม่มีช่องว่างนะครับไม่มีช่องว่างสำหรับพวกเรา
เจ้ามาถ่ายอยู่นี่
นะครับเพื่อน้องดิวตะวันนะครับ
ถ่ายอยู่นี่ก็มี
ทหารกล้าของพวกเรานะครับ
นี่แหละครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศล่าสุด อยู่ป่ากอ อำเภอชานุมาน ที่ชาวบ้านเขาเจ้ามาถ่า รับ นี่ครับ แถวยาวเลยครับพี่น้อง แถวยาวเลย ชาวบ้านอยู่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงครับพี่น้องเขาเจ้ามาถ่ารับ อย่างหลายเลย นี่มาแล้วครับพี่น้อง แถวยาวเลยครับพี่น้องนี้ แถวยาวประมาณกิโลหนึ่งเลยครับพี่น้องอย่างยาวเลย ชาวบ้านมารอรับ ร่างทหาร ทิวทานตะวัน ที่เพิ่นได้พลีชีพ คือว่า พร้อมเพรียงกันแฮงครับพี่น้อง นี่แหละครับภาพบรรยากาศล่าสุด แถวยาวเป็นกิโลเลยครับพี่น้อง ผู้ใดอยากมา มาเบิ่งภาพบรรยากาศหรือว่ามาถ่ารับร่างท่านพลทหารทิวตะวันก็มาได้เด้อครับพี่น้อง แถวยาวเป็นกิโล
เขาบอกว่ามันเต็มทั้งนี้
ไปเอิ้นมาครับคุณ จัดการเลยนะเงาจัดการเลยเงา
ไปไปไปเอิ้นมา
ยาวๆเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับภาพบรรยากาศล่าสุด
นั่งก่อนก็ได้ บ่ขายดีค่ะบ่
นี่แหละครับภาพบรรยากาศล่าสุดที่เขาเจ้ามาถ่ารับร่างพ้นน้ำเป็นกิโลเลยครับพี่น้อง มีคนเลย นะครับ นี่ครับ เขาเจ้าก็เดินหน้ามาเรื่อยๆ แถวยาวแล้วครับพี่น้อง
เส้นขาวเด้อค่ะเส้นขาวค่ะ เข้ามาพี่เข้ามาพี่ อย่าให้ไปไกลกว่าหันไหล มองได้บางกับซุปเขามองได้บางกับซุปเขา
ภาพบรรยากาศล่าสุดในตอน และตอน
อยู่ใต้เส้นขาวเด้อบาดนี่อย่าอยู่เทิงเส้นขาวเด้อ
ตอนแรกก็สิมีพิธีทางศาสนา
สาวยางไม่พุ่นกับเป็นผู้สาวตัวเนาะ ไป
ก็สิมีพิธีทางศาสนา จนค่ำแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ
นู่นไปข้างหน้าเลยค่ะ
ภาพบรรยากาศ
ค่ะยังไม่เต็มค่ะ
ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ครับพี่น้อง
เต็มอีหลีแล้วบ่บัด
เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งไปถ่ายอยู่ข้างในนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศล่าสุด อยู่วัดหนองแมงดา อำเภอชานุมาน หลายแห่งครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศ ล่าสุด ถือว่า ชาวบ้านเพิ่นพร้อมเพรียงกันมาครับพี่น้อง แต่ว่าก็ ขอแสดงขอแสดงความโศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นครับพี่น้อง เพิ่นพลีชีพ ในขณะปฏิบัติหน้าที่ นะครับพี่น้อง แถวก็สิยาว เข้ามาฮอดอยู่ในวัดครับพี่น้อง แล้วก็สิมี พิธีกรรมทางศาสนา ในอันดับต่อไป นี่แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศภายในงาน นี่ ก็สิเป็นทหารผ่านศึก ที่เพิ่นเคยผ่าน ครับพี่น้อง ก็สิเป็นชมรมทหารผ่านศึก
อยู่ที่ไหน
อยู่บ้านหนองทับม้า เสนาคณิคม
อ๋อเสนาง ผมรองนายกสมาคมทหารพิเศษจังหวัดอำนาจเจริญ
นี่ครับ
นะครับ วันนี้ทหารพิเศษผมทั้งหมดเลย
อืม นี่ครับ
ชานุมานทั้งหมดเลย
อืม นี่ครับ
ตอนนี้ขบวนรถถึงบ้านคำมะโค้งแล้วนะครับ
กำลังจะประชุมลา
โอ้ขามะโค้ง
อีกนิด
ข้าราชการนะครับอำเภอชนมานของเรานะฮะก็แต่งชุดขาวนะครับเป็นข้าราชการหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านใส่ชุด สีกากีนะครับเป็นสีแห่งแผ่นดินนะครับก็ด้วยความสวยงามขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ
ของเกียรติยศ
ทุกท่านก็ พร้อมนะครับตอนนี้ น่าจะเข้าห้วยคลองแล้วนะครับน่าจะเข้าห้วยคลองแล้วนะครับ
เตรียมพร้อมแล้วครับพี่น้อง พลทหารทิวตะวัน ใกล้จะมาถึงแล้ว นี่คือกองเกียรติยศที่พล เตรียมพร้อมไว้แล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ
เอากองเกียรติเดินไปอีกเก้าหนึ่ง สองเก้ากองเกียรติสองเก้า อีกสองเก้า
นี่แหละครับพี่น้องภาพบรรยากาศล่าสุด ร่างทหารทิวตะวัน ใกล้จะมาถึงแล้ว เหลืออีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับพี่น้อง ก็จะมาถึง
มีมีญาติน้องน้องดิวน้องน้องคิวไหม
นี่แหละครับภาพบรรยากาศล่าสุด เตรียมพร้อมแล้วล่ะครับพี่น้อง เหลืออีกแค่หนึ่งกิโลเมตรครับพี่น้องก็มาฮอดแล้ว ข้าราชการทหารประชาชน เพิ่นเตรียมพร้อมรับขบวน อย่างสมเกียรติครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศล่าสุด นี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศล่าสุด แล้วก็มีกองขบวน
ตอนนี้ขบวนนะครับถึง
พวงหรีดพระราชทาน
ทางเข้าวัดอินแปลงบ้านนาห้วยทรายแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมพร้อมแล้วครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ทหารประชาชน ฝั่งนี้ก็เป็นข้าราชการทหาร เตรียมพร้อมแล้วครับ นี่ก็คือจุดที่ร่างของทหารทิวตะวัน ขบวนเพิ่นก็จะมาจอดอยู่นี่ครับพี่น้อง อยู่ใต้ฮ่มกบก จุดนี้เลยครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เบิ่งอยู่ก็ สามารถ หรือว่าสิมาร่วมงานก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด ธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง นี่ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุดเลย นี่ครับ ทหารประชาชน พร้อมเพรียงกันครับพี่น้อง มันอยู่นี่เบิดเลย
มาตุภูมิของเราแห่งนี้นะครับ
นี่แหละครับพี่น้อง เหลืออีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรเดี๋ยวก็มาถึงแล้วครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศล่าสุด ทหารประชาชนก็แต่งแถว ยาวแล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่ปากทางเนี่ยก็เกือบประมาณสองกิโลเมตรครับพี่น้องมันตั้งแถวเข้ามา แล้วก็จะมีจุดนี้ จุดขบวนรถเพิ่นสิมาจอดอยู่นี่ เพื่อรับร่างทหารทิวตะวัน หม้องนี้ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ ขบวนเคลื่อนร่างพลทหารทิวตะวัน ได้มาถึงวัดหนองแมงดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาถึงแล้ว
ฝากชื่อไว้ในแผ่นดินถิ่นสยาม ต้องเขตคามนาทีอย่ามีสูญ แม้นชีพม้วยลาแหลกแลกเทิดทูน ทดแทนคุณแผ่นดินแม้สิ้นใจ ขอกราบนมัสการท่านพระมหาธินกรอิสโร เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอชานุมานประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ทุกรูป
ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ผู้มีเกียรติทุกท่านที่
บริเวณวัดหนองแมงดา
ในพิธี รับ ร่างของ
ส่วนนี้ก็เป็น ส่วนของญาติ
เยี่ยม
พลทหารทิวตะวัน
ได้เสียสละ ชีวิตเป็นชาติ
ด้านล่างทางนี้ครับพี่น้อง
รักษาพื้นแผ่นดิน อาณาเขตประเทศไทย ชายแดนไทยกัมพูชาณพื้นที่ อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา ขณะนี้ ขบวน
ท่านครับ กระถางธูปหนึ่งท่านครับ
เคลื่อนศพ
กระเป๋าฝากเลยครับกระเป๋าฝากเลย
มายัง
กระเป๋าฝากเลยครับกระเป๋าฝากเลย
ศาลาบำเพ็ญกุศล วัดบ้าน หนองแมงดาราชบำรุงตำบลป่าก่อ อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ กับขณะนี้ ข้าราชการส่วนใหญ่ชุดแต่งชุดขาว ข้าราชการที่แต่งกายด้วย ชุดสีขาว
นี่ครับภาพบรรยากาศ กองทหารเกียรติยศ
การเสียสละ ของคนเรานั้นมีอยู่สามระดับด้วยกัน หนึ่งคือการเสียสละ ทรัพย์สินเงินทองสิ่งของเครื่องใช้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เราท่านทั้งหลายสามารถเสียสละได้ โดยไม่ยากนัก สอง การเสียสละอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง เพื่อรักษาไว้ ซึ่งชีวิตของเราเองหรือของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และสามคือการเสียสละชีวิต ซึ่งเป็นการเสียสละขั้นสูงสุด กระทำได้โดยยากยิ่ง แต่วันนี้ พลทหารทิวตะวันพลเยี่ยมได้แสดงออกให้เห็น ถึงความเสียสละ ขั้นสูงสุด โดยใช้ชีวิตร่างกายของตนเอง ปกป้องผืนปฐพีแผ่นดินไทย ห้าแสนหนึ่ง พ่อแม่พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหาย และผู้มีเกียรติทุกท่าน จะเศร้าโศกเสียใจสักเพียงใด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในความรู้สึกของผู้เสียสละ นับว่า ท่านได้กระทำในสิ่งที่สูงที่สุด ดีที่สุด ของความเป็นคนของความเป็นมนุษย์ เพื่ออาณาประชาราษฎร์เพื่ออธิปไตยของ ประเทศไทยเราที่เราท่านทั้งหลาย มาร่วมในพิธีนับจากนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะ ประกอบพิธี พระราชทานกระทำได้ง่ายๆ
นี่แหละครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศล่าสุด
ทุกท่านมาด้วยใจ
ที่เขาเจ้ามาถารับร่าง
ทุกท่านมาด้วย
พลทหารทิวตะวัน
ความนับถือ
อยู่บ้านป่าก่อ จังหวัดอำนาจเจริญ
ในความเสียสละในครั้งนี้
นี่ครับ เขาเจ้ามากันอย่างหลายเลยครับพี่น้อง
ของ พลทหารทิวตะวันพลเยี่ยมนะครับได้ตั้งประดิษฐานณศาลาบำเพ็ญกุศล วัดบ้านหนองแมงดาราชบำรุงแห่ง
นี่ก็คือรถที่รับร่าง พลทหารทิวตะวัน พลเยี่ยม รับร่างทหารมาจากกองบินยี่สิบเอ็ด รถคันนี้แหละ พี่น้องเอ้ย